ทำลาบไก่นะครับ ลาบไก่ ให้เรียบร้อยแล้ว ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วสักหน่อย ใส่ข้าวคั่ว พริกป่น สักสองนะครับ 2 ช้อน แล้วเผ็ดเกินไป อันนี้เป็นเครื่องในต้มแล้วกับหนัง แล้วก็มีเลือดต้มแล้วเหมือนกัน หน้าตาเริ่มละ เริ่มดูดีแล้ว มะนาวนี้บีบใส่ขวดไว้นะครับ เป็นมะนาวสด นิดนึง เดี๋ยวค่อยชิม เดี๋ยวชิมดูก่อน ผงนัว ลืมเลย ขาดผงนัว ชอบหลายใส่หลายครับ ชอบหลายใส่หลาย ชอบน้อยใส่น้อยนะ โอเค ใส่น้ำปลาสักนิด ปลาสักนิด อันนี้ก็เป็นผักที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ไปเลย เพราะว่าถ้าเราใส่ผักก่อนเนี่ย ผักมันจะช้ำนะครับ เราต้องใส่สุดท้ายเขา พี่น้องดู มาลาบไก่ด้วยกันนะครับ ลาบไก่แล้วก็ต้ม ครับ เป็นไง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ